สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาชมแปลงผักของเราแปลงใหม่นะ ซึ่งเราทำการปรับปรุงโดยใช้ของเก่ามารีโนเวทใหม่นะ ตอนนี้เราทำเป็นโครงร่างไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาตัวสแลมสีดำเนี่ยมาใส่พรางไว้อีกทีนึง แล้วก็ค่อยเอาดินใส่ทับด้านบนนะ เพื่อกันไม่ให้ดินนั้นไหลลงไปอยู่กับหินนะ แล้ว ตรงเนี้ยเราก็จะปลูกเป็น ตระกูลพวกผักสลัดผักเล็กผักน้อยของเราเนี่ย เราก็จะใส่ไปรวมๆหลาย หลายๆชนิด ไปในนี้ รวมทั้งผักที่เราเกิดจากการกินส้มตำหรือว่ากินขาหมูด้วยนะเราก็จะใส่เอาเข้าไปด้วย ก็เพื่อให้ตรงนี้เป็นแปลงผักที่สามารถเก็บกินได้สะดวกขึ้น แล้ว มันอยู่ในลงที่เป็น มุ้งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ป้องกันแมลงได้ ประมาณนึงด้วย ก็ที่ตั้งใจไว้ก็จะประมาณนี้ครับ